สวัสดีจ้า อาหารเย็นเพื่อนๆ สามีเสร็จก็นั่งอยู่นี่แหละ นั่งอยู่ข้างๆจ้าเนี่ย กินข้าวอยู่เนี่ย เสร็จก็อยู่ไกลกล้องแต่ จักหน่อยลูกชายก็สิลงมา ก็สิได้เที่ยวปิดคลิปอยู่นี่ล่ะ เสือเที่ยวปิดเที่ยวเปิดอยู่นี่ล่ะ วันนี้ 12 มีนาเนาะ 12 มีนาวันเกิดเสิร์ชเพื่อนๆ 47 ขวบแล้ว 47 ขวบ หน้าก็อยากแก่กว่าวัยจักหน่อยเด้อเพื่อนๆเด้อ <laughs> เพราะว่าบ่มีครีมกลางวัน ครีมกลางคืนทานำเขาดอกเพื่อนๆ บ่เคยทาเลยจ้ะครีมกลางวันกลางคืนเนี่ย ทาครีมขวดเดียวแล้วเลย ครีมขวดเดียวทาเบิดครอบครัว <laughs> ขวดละ 70-80 บาท ขวดบักใหญ่ <laughs> หน้าก็เลยแก่กว่าวัยจักหน่อย ไปในเมืองจ้ะมื้อนี้ ไปเที่ยวในเมืองเบิดมื้อ ไปสองเที่ยว กลับมาแล้วเที่ยวหนึ่งก็ลืมของ ลืมซื้อไอ้นั่น กลับไปเอาอีกบัดนี้ กลับไปซื้ออีก เป็นสองเที่ยวจะว่าค่ำ จะว่าฮอด 4 โมงแลงเลยมื้อนี้ กลับไปกลับมาอยู่หั่น บ่มีหยังเป็นพิเศษดอกเพื่อนๆ กินธรรมดาจ้ะ เป็นวันปกติ เพราะว่าเสิร์ชเมื่อย เสิร์ชคร้านเนาะ คร้านจัดคร้านนั่น กินธรรมดา ผัวกับเมียนี่ล่ะ มีหยังก็กินไป บ่มีเป่าเค้กเป่าหยังดอกเพื่อนๆ ของขวัญก็ได้แต่ของลูกชาย ลูกชายซื้อให้ นอกนั้นก็สองสามชิ้นก็ของก็ซื้อเองเนาะ ช่วงนี้เสือบ่ได้เฮ็ดคลิปเพราะว่าเสือเดินสาย เสือเดินสายหาหมอเพื่อนๆ บางทีก็ไป <coughs> ธุระกับของเนาะ ไปหาหมอกับของ แล้วก็บางทีก็ไปพาลูกไปหาหมอนำ ให้ว่าช่วงฮอลิเดย์เสือในซัมว่าลามาหาหมอว่าซั่นเถาะ มื้อวานก็ไปหาหมอเพื่อนๆ เนี่ย เห็นบ่ หมอยิงอันนี้ให้นี่แดงๆเนี่ย มือเสือมัน เสือไปหาหมอผิวหนังมาเนาะ เพราะว่ามือเสือมันเป็นหม่องนี้เป็นไข้ๆขึ้นตามข้อมือแหมเพื่อนๆ เนี่ย มันเป็นไข่ๆขึ้นจ้ะ ปกติเสิร์ชสิเป็นคนนิ้วเรียวเด้ นิ้วน้อยนิ้วเรียว แต่ว่ามันได้ประมาณได้ 7-8 เดือนนั่นละมันเริ่มสิแบบว่า เนื้อหนาขึ้น ไข่ขึ้นบ่เจ็บบ่ปวดเด้แต่ว่าเนื้อหนาขึ้นมันเป็นตุ่ม เป็นตุ่มไอ้อิหยังขี้กระตอดเนี่ยขึ้นมาเนี่ยแล้วมันก็แพร่กระจายไปจ้ะ เสิร์ชนอนบ่หลับเสิร์ชย้านเสิร์ชเป็นมะเร็ง เสิร์ชเลยไปหาหมอผิวหนังเบิ่ง หมอผิวหนังก็เลยว่ามันบ่แม่นโรค มันเป็นแค่ว่าเฮาอายุหลายมาอายุหลายขึ้นแล้วมัน ร่างกายมันเปลี่ยนแปลงซื่อๆนี่ล่ะจ้ะผิวหนังมันเปลี่ยนแปลง มันสิบ่หายดอก แต่ว่ามัน ก็อาจสิดีขึ้นจักหน่อย แต่ว่าสิบ่หาย มันก็สิเป็นนิ้วใหญ่ๆจั่งซี้ขึ้นจ้ะนี่หนาขึ้น มันก็ว่าให้เสิร์ชใช้ครีม เสิร์ชก็บ่ได้ว่าดอก ขออย่างเดียว ขอให้เสิร์ชทำงานต่อไปได้ก็พอแล้วเนาะ ไอ้เรื่องความงามนี่ มันบ่สำคัญปานใดดอกเสิร์ชเป็นห่วงอย่างเดียวคือเสิร์ชบอกหั้นล่ะเสิร์ชย้านเสิร์ชเฮ็ดงานบ่ได้ เพราะเสิร์ชเป็นคนมักเฮ็ดงานเนาะ ต้องหาเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อีกเนาะ มือพังบ่เป็นหยังดอกจ้ะเพราะสิทำใจได้อยู่ ย้านนอนบ่หลับคิดหลายคืนแล้วย้านหมอบอกว่าไอ้บ่ให้เฮ็ดงาน ตลอดชีวิตนั่นแหม ย้านหมอว่าจั่งซั้นจ้ะก็พอดีหมอว่ามันบ่แม่นโรคเป็นภัยอิหยัง เพียงแต่ว่ามันสิบ่งาม นี่มันยิงหมอยิงให้จ้ะนี่บ่เจ็บหรอกแต่ว่าออกร้อนออกแสบร้อนคือถูกบักพริกนี่แหมเนี่ย อาจสิคือขาวแท้ ซื้อแป้งมาใหม่ ขนาดเป็นนำแป้งมือก็คือที่ยังขาวส่ำกันอยู่ มันเป็นนำแสงไฟ วันจันทร์ก็สิได้เริ่มงานแล้วเพื่อนๆ เทิงดีใจ <laughs> อีกบางทีหนึ่ง ก็เสียดาย ผัวเสิร์ชก็นั่งอยู่นี่แหละเพื่อนๆ <laughs> นั่ง จะเป็นจะอยากมานั่งนำเฮา แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เสิร์ชอยากไปหาหมอ ที่จริงคุณหมออยากให้เสิร์ชผ่าตั้งแต่ปีว่างหั้นนี่ล่ะ แต่ว่าเสิร์ชขอคุณหมอไว้เพราะว่าปีว่างหั้นเสิร์ช ได้งานใหม่เนาะช่วงที่คุณหมอบอกเสิร์ชว่าอยากให้ผ่าน่ะเสิร์ชได้งานใหม่พอดี แล้วงานใหม่เสิร์ชนี่ต้องทดลองงานจ้ะ Probezeit 6 เดือน เนาะ ถ้าบ่ทดลองงานเสิร์ชก็คือบ่ได้รับการบรรจุเนาะ ถ้าเสิร์ชจะได้รับการบรรจุเสิร์ชต้องทดลองงาน 6 เดือน แล้วถ้าเป็นไปได้ห้ามขาดห้ามลา ห้าม holiday จ้ะช่วง 6 เดือนนี้ เสิร์ชก็เลยบอกคุณหมอไว้ บอกว่า เสิร์ชสิผ่าอยู่ แต่ว่าขอให้เป็นช่วงหลังจากที่เสิร์ชได้รับการบรรจุงานเรียบร้อยแล้วได้บ่ หมอก็เลยว่าได้ จ้า นั่นล่ะ แล้วบัดนี้ตอนนี้เสิร์ชก็ได้รับการบรรจุงานเรียบร้อยแล้วเนาะก็ผ่านมาแล้ว เสิร์ชก็เลยคิดว่าเสิร์ชสมควรที่สิผ่าได้แล้ว ผ่าตัดเอามดลูกออกเพื่อนๆ เพราะประจำเดือนเสิร์ชมันมาแรง ประจำเดือนเสิร์ชมันมาแรงแล้วบัดนี้ มันเฮ็ดให้เราเมื่อย เนาะ เฮ็ดให้เราเมื่อยเพลีย บางทีนี่เมื่อยแรงจนว่าสิอ้วกพู้นเดะเพื่อนๆ ฮากสิออกพู้นล่ะ เมื่อยแรงบ่มีกำลังที่สิย่างหายใจบ่ออก เพราะเราเสียเลือดหลายเนาะ2มื้อ3มื้อเราเสียเลือดหลาย หลายจนชนิดที่ว่าตอนกลางคืนนี่ นอนบ่หลับเด้เพื่อนๆนอนบ่หลับนอนบ่ได้เลยเพราะว่ามันมาแรง เวลามันมาแต่ละเทื่อนี่เราก็รู้สึกแม่นบ่ล่ะคือมันรบกวนเรานะเราก็บ่ได้นอนนั่นนะเราก็เลยเมื่อยจ้ะเวลาไปเฮ็ดงานบัดนี้ นั่นล่ะบางทีก็ หายใจบ่ออกเมื่อยแรงย่างบ่ได้เพื่อนร่วมงานก็ได้มาพยุงไว้เพื่อนๆเนาะเดือนหนึ่งเป็นเทื่อหนึ่งจ้ะหลังจากที่เมนส์มาแล้วสิรู้สึกว่าเมื่อยเมื่อยมากเลย คุณหมอบอกว่าคันเอาไว้มันสิอันตราย มันสิเป็นอันตรายกับเจ้าของมันอาจสิกลายเป็นมะเร็งได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเสิร์ชก็บ่ต้องการที่สิเอาลูกอีกแล้วนะ <coughs> หมอก็เลยว่าคันบ่อยากได้ลูกอีกก็คือตัดถิ้มไปเลย ผ่าตัดมดลูกออกเลยว่าซั่นว่า จ้าบัดนี้เสิร์ชก็เลยคิดว่า เอาไว้มันก็บ่ดีอีหลีเพราะว่าเสิร์ชเมื่อยอีหลีช่วงนี้เนาะ เมื่อยแรง ย้านมันเสียการเสียงานนำก็เลย บ่ทันละผ่าช่วงนั้นบัดนี้ก็สิผ่าแล้วเพื่อนๆบัดนี้สิให้หมอสิไปหาหมอแล้วนัดกันจ้าบัดนี้ คันผ่าก็ต้องหยุดงานประมาณ5-6อาทิตย์จ้า เนาะตอนแรกบ่กล้าเฮ็ดเพราะว่านี่ล่ะย้านหยุดงานนี่ล่ะ ย้านเจ้าของได้ลางานเนาะ คือช่วงนั้นก็ทดลองงานคือเสิร์ชบอกนั่นล่ะเลยบ่อยากหยุดจ้า นะเสิร์ชก็มาเว้าเรื่องเครียดๆให้เพื่อนๆฟังต่อไปนี้เสิร์ชก็จะเฮ็ดคลิปน้อยลงแล้วเด้อเราเด้อจ้าเด้อเพื่อนๆเด้อ สิเฮ็ดคลิปน้อยลงแล้วเพราะว่าสิไปทำงานแล้วคือเสิร์ชบอกนั่นล่ะเนาะ มีไผอยากเบิ่งของขวัญเสิร์ชบ่ ของขวัญวันเกิด ไปสิพาไปเบิ่งเพื่อนๆ นี่จ้าเพื่อนๆที่ได้มามื้อนี้ เนี่ย เขาเอิ้นอิหยังเขาเอิ้น แนววางไข่แนวตั้งไข่ เนี่ย เป็นแก้วจ้างามๆ ได้มาหกชิ้นมื้อนี้ เขาเอิ้นแนวตั้งไข่เนาะ แนววางไข่ ส่วนนี้เป็นดอกกุหลาบจ้ะ ดอกกุหลาบปลอม แต่ว่าคือของจริง เพื่อนๆหลายคนอาจสิเห็นแล้วล่ะ ช่วงคลิปช้อปปิ้งเสิร์ชเนาะ สุดท้ายให้เบิ่งแล้ว ได้มาสองอันเพื่อนๆ แพงจักหน่อยแต่ว่าของงามมันก็ต้องแพงจ้ะเนาะ ได้ราคาถูกๆมันก็สิบ่งามปานนี้ เรื่องของตกแต่งบ้านนี่สิบ่เคยหวงดอก เรื่องเงิน แต่ว่าถ้าซื้อรองเท้า ซื้อกระเป๋า หรือว่าซื้อครีมมาแต่งหน้า ครีมทาพอกทาผิวจั่งซี้ สิบ่ค่อยอันนั้นดอก บ่ค่อยสนใจแนวจั่งซี้จ้ะ ไปเบิ่งแนวอื่นอีกบัดนี้ ส่วนอันนี้ลูกชายซื้อให้เพื่อนๆ เนี่ย ว่ามันถูกๆอยู่นี่ แข็งแน่นดีดีเพื่อนๆ เบิ่งแหน่ บ่มีโยกเลย ลูกชายว่าแม่อยากได้ติ คันแม่อยากได้บุ๊กสิซื้อให้ เพิ่นได้ซื้อให้แม่ เบิ่งแหน่ เสิพอใจหลาย เชื่อว่ามันแบบ คืออิหยังก็แข็งแน่นดีจ้ะ ตอนนี้ก็เฮ็ดอันนั้นไว้ให้ลูกชาย เฮ็ดพิซซ่า เพราะว่าเสิร์ชเมื่อยเพื่อนๆ เสิร์ชเป็นประจำเดือนมื้อนี้ เลือดออกหลาย นอนอยู่เบิดมื้อหลังจากที่ไปเที่ยวมา ส่วนนี้ ทุเรียนจ้ะ ทุเรียนใส่น้ำกะทิ เฮ็ดข้าวเหนียวทุเรียนให้ลูกชาย นี่คืออีกอันหนึ่งที่เสิร์ชได้มา เบิ่งใกล้ๆ เสิร์ชว่ามันคือโรงแรม <laughs> โอ้ย มันแสงเข้าเพื่อนๆ มันบ่เห็น อ่ะ มันเป็นไอ้นั่น มันเป็นอีหยังนะ สิให้เบิ่งใกล้ๆ นี่จ้ะเพื่อนๆ เห็นบ่ มันเป็นสแตนเลสฝามัน เสิร์ชก็เอามาใส่พวกไอ้คอร์นเฟลก พวกอันนี้ละจ้ะเนี่ย